ปุจฉานะครับ
วิสัชนา
ทานยาบำรุงประสาทตาแล้วมีอาการคันตามตัวไม่ทราบว่าเพราะอะไรคะ
กินเยอะไปหรือเปล่าบางทีบางครั้งคนเรากินอะไรมากๆเข้ามันก็สะสมเหมือนกันนะร่างกายขับไม่หมดอ่ะ แล้วยาบำรุงประสาทตาเนี่ยไม่ควรกินเกินสองเม็ด เช้าเม็ดเย็นเม็ดอย่างเงี้ย บางคนกินวันหนึ่งสามเม็ดตามหน้าซองเขียนเลยอ่ะ คือเวลาสั่งยาเนี่ยหลวงปู่จะเขียนในใบสั่งแต่อย่าไปดูอย่าไปอยู่ตรงหน้าซองอย่าไปดูที่หน้าซอง จบ
ยังต่อด้วยเรื่องของสุขภาพนะครับเพราะว่าหลายท่านถามมาเยอะเหลือเกินนะครับผมเป็นโรคกระดูกพรุนผมกินยาข้อกระดูกเสื่อมของหลวงปู่มาสองเดือนแล้วปุจฉาครับอยากทราบว่าผมจะทานแคลเซียมควบคู่กับยาของหลวงปู่ได้หรือเปล่าตอนนี้อายุหกสิบแปดปีแล้วนะครับหรือว่าจะทานยาของหลวงปู่อย่างเดียวครับ
ยาโรคกระดูกพรุนเนี่ยเขาต้องกินคู่กับยาบำรุงเลือด เพราะว่า ไอ้ไอ้ไขกระดูกเนี่ยมันจะผลิตคือไขไขกระดูก มันจะผลิตเซลล์กระดูกอ่อน แล้วก็เม็ดเลือดเนี่ยมันจะผลิตช่วยผลิตเซลล์กระดูกอ่อนได้เพราะฉะนั้นเขาต้องกินยาบำรุงเลือดด้วยไม่ใช่กินแต่ยาบำรุงกระดูกอย่างเดียว จบ
อันนี้เรื่องของทั้งสุขภาพกายแต่ว่าก็อยากจะพูดถึงเรื่องของจิตด้วยนะครับ ขอกราบนมัสการถามหลวงปู่ว่าผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับการผ่าตัดแล้วขณะทำเคมีบำบัดได้รับทุกขเวทนาจากการทำ ดังนั้นควรจะกำหนดจิตอย่างไรจึงจะช่วยลดทุกขเวทนาลงได้ครับ
เคยสอนไปรู้สึกสองสัปดาห์ที่ผ่านมาให้รู้จักฝึกถอดจิตออกจากกายบ้าง เหมือนกับบุรุษ สตรีผู้มีกำลังดึงดาบออกจากฝัก วิธีถอดจิตออกจากกายก็คือสำรวมจิตให้รวมเป็นหนึ่งอยู่ภายในกาย แล้วก็พิจารณาสภาวะธรรมที่ปรากฏในกายเช่นแยกมหาภูตรูปสี่ออกจากจิต ว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วดินน้ำลมไฟมีสภาพอย่างไรดินแท้มีไหมน้ำแท้มีไหมลมแท้มีไหมไฟแท้มีไหมสุดท้ายมันไม่เหลืออะไรก็เหลือแต่จิตล้วนๆนั่นแหละคือเรียกว่าวิธีถอดจิตออกจากกาย คือพิจารณาไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันไม่เหลืออะไรแต่เหลือแต่จิตล้วนๆนั่นแหละเขาเรียกว่าวิธีถอดจิตออกจากกาย แล้วเราก็จะไม่รับผลกระทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากอาการที่ปรากฏทางกายเหมือนเหมือนกับสมัยก่อนที่หลวงปู่ไปธุดงค์แล้ว โดนงูกัดที่ขางูกับป่ากัดอ่ะ ปกติงูกับป่านี่มันกัดแล้วมันจะเน่าอ่ะ มันไม่ได้รับการฉีดรักษามันจะเน่าไปเป็นข้อข้อข้อออกไปเรื่อยๆเน่าหลุดไปเรื่อยๆ เราก็จะใช้วิธีอย่างเนี้ยอยู่ในป่าก็ไม่รู้จะเอาอยู่ยาที่ไหนสมุนไพรก็หาได้ตามมีตามเกิด จบ
ทีนี้มาถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมและก็เรื่องของจิตนะครับวัดอื่นๆพระวิปัสสนาแนวมหาสติจะพิจารณารูปนามเห็นรูปเห็นนามเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ศึกษาแนวสุญญตสมาธิจะต้องเข้าใจรูปนามในระดับใดและรูปนามนี้เป็นรูปนามใน ปฏิจจสมุปบาทธรรมหรือไม่ครับ
เหมือนกันรูปนามนามก็คือใจรูปก็คือกายไม่มีอะไรผิดแผกแตกต่าง คือเขาก็เอากายใจเป็นเรื่องเป็นที่ตั้งของจิตมันก็ไม่ได้แปลกอะไรกับกายเวทนาจิตธรรม ทีนี้เขาพูดให้มันสั้นลง ว่ามีแค่รูปกับนามกายนี้มีแค่กายกับใจชีวิตนี้มีแค่กายกับใจเท่านั้นเอง จบ
ต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ถามคำถามเมื่อสักครู่นะฮะมีคำถามต่อมานะครับและผู้ที่ได้อรหันต์ประเภทสุขวิปัสสโก และปฏิเสธอรหันต์อีกสามประเภทว่าไม่มีได้ไหมเจ้าคะหรือปฏิเสธการมีฤทธิ์โดยสิ้นเชิงหรือไม่ครับ
ไอ้นั่นมันอรหอยแล้วหรอ ถ้าตัวเองอวดตัวเองว่าเป็นอรหันต์แล้วก็ปฏิเสธอรหันต์ประเภทอื่นนั่นอรหอยแล้วไม่ใช่อรหันต์เพราะอรหันต์นี่เขาจะรู้เฉพาะ รู้เฉพาะตน เป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน อรหันต์สุขวิปัสสโกเขาไม่มีสิทธิ์จะมารู้อรหันต์ชลพิญโยปฏิสันภวิภัปปโตหรือเตวิโช ด้วยเหตุผลว่า ตัวเองไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติมาด้วยเหตุปัจจัยของฤทธิ์เดชอำนาจ ทีนี้จะรู้กันได้อย่างไรก็รู้กันได้โดยภูมิธรรม พิจารณาภูมิธรรมไม่งั้นเขาจงคงจะไม่มี วิธีเจรจา เช่นพระสารีบุตร ชื่อว่าเป็นอรหันต์ปฏิสันธิภัตปโตเตวิโชชลปิญโย ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ถือว่าเป็นพระพระอรหันต์ที่เยี่ยมชั้นเยี่ยมเรียกว่าชลปิญโย ท่านก็ยังต้องมาถามพระมหากัจจายนะว่าท่านมีธรรมอะไรเป็นเครื่องอยู่ พระมหากัจจายนะก็ถามพระสารีบุตรว่าท่านมีธรรมอะไรเป็นเครื่องอยู่ถามว่าทำไมต้องถาม ก็เพราะว่าท่านทั้งสองมันคนละพวกกันเนี่ยแม้เป็นอรหันต์แต่คนละเผ่าพันธุ์นะ คนละชนิดกันนะเพราะอีกองค์หนึ่งเป็นเอตทัคคะทางปัญญาเป็นผู้เลิศทางปัญญาอีกองค์เป็นเอตทัคคะเป็นผู้เลิศทาง ทางการย่นย่อธรรมอย่างนี้เป็นต้น อรหันต์ประเภทที่มีลาภอย่างพระศรีวลีเถระมาเจอกับพระโมคคัลลานะ ผู้มากไปด้วยฤทธิ์ ก็ยังต้องถามกันว่าท่านมีธรรมอะไรเป็นเครื่องอยู่ไม่งั้นอรหันต์ไม่ใช่รู้ทุกเรื่องไม่ใช่รู้ได้หมดก็รู้ได้เฉพาะตน ให้เข้าใจความหมายนี้ไอ้ใครที่มาบอกว่าตัวเองเป็นอรหันต์ประเภทนั้นประเภทนี้แล้วประเภทอื่นไม่มีไอ้นั่นมันอรหอยอย่าไปฟังจบ
อีกสองคำถามนะครับเวลาที่หลวงปู่ให้ฝึกกสิณไฟ มองจ้องเทียนแล้วไม่เกิดนิมิตติดตาแต่เวลาฟังเพลงแม้ไม่ได้จำแต่เพลงนั้นกลับปรากฏในสมองโดยที่ไม่ได้บังคับคล้ายจะเป็นนิมิตติดตาแต่เป็นทางเสียง อยากทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับ
อืม แสดงว่าต้องตั้งกฐินกสิณใหม่ละ กสิณเพลง อืม มีกสิณที่สิบเอ็ดเกิดขึ้นนะ เขาเรียกว่าสันดาน สันดานดิบสันดานเสียสันดานไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคือเสียงเนี่ยถ้ามันทำให้เป็นเครื่องอยู่ของหูของปโสตประสาทเนี่ย โสตประสาทเมื่อเกิดความรู้สึกมันก็จะเกิดเป็นโสตวิญญาณความรับรู้ทางเสียง พอโสตวิญญาณปรากฏขึ้นก็เป็นเวทนา เมื่อมีภาษาก็มีเวทนามันมีเวทนาก็มีสุขมีทุกข์ตามมา เพราะฉะนั้นสภาพธรรมที่ปรากฏอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ถือว่าเป็นวิมิตหรือคำภาวนาหรือเครื่องหมาย ที่เขาใช้คำว่านิมิตติดตา เรียกว่าอุคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิตเพราะเหตุผลว่ามันมันมีเวทนาปรากฏ มีอารมณ์ปรากฏ เพราะถ้านิมิตจริงๆในอุคหานิมิตปฏิภาคนิมิตมันต้องไม่มีเวทนาปรากฏมันต้องไม่มีอารมณ์ปรากฏ มันมีแต่ตัวรู้ อยู่ในสภาพธรรมที่ปรากฏนั่นก็คือรู้ในนิมิต มีวิมีวิตกวิจารคือตึกอยู่ในนิมิต มันไม่มีอารมณ์มันอารมณ์เพราะอารมณ์จับใจอารมณ์สุขใจไม่มีอยู่อยู่ในนั้นจนกว่าจะเพิกเฉยในนิมิตนั้นๆแล้วเท่านั้น ให้เข้าใจตามนั้นรวมรวมสรุปก็คือทำศีลก็คือต้องการให้จิตสงบถูกไหมแล้วฟังเพลงมันสงบไหมล่ะ เมื่อมันไม่สงบก็ไม่ถูกแล้วล่ะ จบ
อีกหนึ่งคำถามนะครับเรื่องของสุขภาพบอกว่าลูกกินยาละลายลิ่มเลือดและกินน้ำยาปรับธาตุพอหมอนัดตรวจสุขภาพประจำปีหมอก็ตกใจนะครับบอกว่าไขมันในกระแสเลือดเนี่ยลดลงปกติหมอจะให้ทานยารักษาไขมันในเลือดแต่ว่าหมอบอกว่าคอเลสเตอรอลลดลงไปแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับหมอสงสัยอีกหนึ่งเรื่องก็คือทำไมเลือดของลูกเนี่ยจาง หรือว่าเพราะลูกอันนี้คือคำถามนะครับหรือว่าเพราะลูกกินยาละลายลิ่มเลือดอย่างเดียวโดยไม่ได้กินยาบำรุงเลือดคู่กันไปด้วยหรือเปล่าครับปุจฉาครับ
ก็เราจะรักษาอะไรรักษาไขมันในเลือดก็ต้องกินยาละลายลิ่มเลือดกับน้ำยาปรับธาตุถูกต้องแต่ถ้ามันรักษาจนดีแล้วหายแล้วก็ต้องหยุดกินเดี๋ยวเลือดมันก็จะพัฒนาตัวมันเองเพราะเลือดมันมีอายุขัยได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็เสื่อมแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ทีนี้ก็ต้องคุมอาหารต้องระวังและหลังจากเรารักษาไขมันในเลือดออกไปแล้วเนี่ยไอ้ไขมันร้ายเนี่ยมันโดนกำจัดไปหมดแล้วจากยาปรับธาตุกับยาละลายริ่มเลือดมันก็ต้องรู้จักคุมอาหารไม่ใช่เอาละกูสบายแล้ววันนี้เล่นขาหมูหน่อยว่าพรุ่งนี้เล่นเนื้อแดงหน่อยอ่ะพรุ่งนี้ฟันของสดสักนิดอ่า ทีนี้มึงก็ต้องกินยาละลายวิญญาณแล้ว ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ยาอะไรก็รักษามึงไม่ได้นะ มันไม่ระวังปากไง มันเรามันไม่ระวังปากมันก็จะลำบากตัวอย่างที่นั่นแหละ ก็ต้องระมัดระวังว่าเออโรคเรามันลดแล้วก็ต้องหยุด เพราะว่ากินต่อไปต่อเนื่องไปมันก็จะทำให้เลือดจางเพราะยาละลายริ่มเลือดเนี่ยมันจะไปละลายไขมันที่เกาะอยู่ตาม ยาตามผนังหลอดเลือดแล้วก็ตามเม็ดเลือด เมื่อมันละลายได้แล้วก็ต้องหยุดมัน อย่าไปกินต่อเนื่องจนกระทั่งมันกลายเป็นเลือดจางนั่นแสดงว่ากินมากไปแล้ว ก็ต้องอย่างนั้นต้องทำไง ก็ต้องกินอาหารนะอย่าไปกินยาอย่างเดียวหลวงปู่จะไม่แนะนำให้กินยา กินอาหารก่อนหาอาหารที่บำรุงเลือดพวกตับพวก เอ่อฟักทองพวกแครอทพวกอะไรมะเขือเทศอะไรพวกนั้น น้ำผักผลไม้รวมอะไรพวกนั้นกินพวกนั้นก่อนสารอาหารที่มันมีธาตุอะไรอะธาตุเหล็กธาตุ ไม่รู้จะไม่รู้จะไปกินยังไงก็โน่นไปตามถนนหนทางน่ะเหล็กเยอะแยะเลย จบ
นะครับวันนี้หลวงปู่แนะให้กินทั้งเหล็กกินทั้งน้ำมันเครื่องนะนะฮะอย่าทำตามนะครับ <laughs> ทุกท่านสุดท้ายครับหลวงปู่ครับเพราะว่าเราจะถึงช่วง เทศกาลกินเจแล้ว
อืม
นะครับทีนี้นะฮะผมเชื่อว่า หลายท่านตั้งใจที่จะกินเจกันเรามีวิธีปฏิบัติตนในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจยังไงไหมครับสุดท้ายครับ
กินเจเนี่ยมันต้องเริ่มต้นต้นจากคำว่าถือศีลแล้วจึงกินเจ คนสมัยนี้รู้จักแต่จะกินเจแต่ไม่ค่อยถือศีล พอพูดถึงเรื่องศีลเนี่ยมันขั้นเนื้อขั้นตัวอึดอัดขัดเคือง ขัดใจขัดหู ไม่อยากเข้าใกล้และรำคาญ ไอ้งั้นมันก็จะไม่ครบองค์ประกอบของการถือศีลกินเจอานิสงส์มันก็จะไม่ได้อย่างที่เขาว่าไว้ ให้กินอะไรก็กินเถอะเจอะไรก็ให้มันเจไปเถอะ แต่ต้องมีศีลด้วยแล้วก็ขอร้องอย่างหนึ่งว่าเจอะไรก็อย่าเป็นเจตอแหลแล้วกัน อย่าเจกระแดะอย่าเจตอแหล อย่าเจโกหกอย่าเจหลอกลวง ให้มันเจจริงๆอ่ะเจจากใจไอ้เจกระแดะเจตอแหลเจยังไง เจกระแดะก่อนก็คือเออเขากินนี่หว่าข้างบ้านกินมั่งกินแล้วโอ้กินเจไหมกินเออฉันก็กินนะอ่าเนี่ยเขาเรียกเจกระแดะ
เจแฟชั่นครับ
อวดยังไงอวดไง อวดไง
เจแฟชั่น
กระแดะ เจกระแดะ เจตอแหลก็กินเจ กินเจหาอะไรขาหมูเป็นท่อนเลยกินเจปลาเป็นตัวตัวเอ้านี่เจนะนี่ขาหมูเจแล้วถ้ามึงจะกินเจแล้วมึงไปปั้นเป็นขาหมูทำไม มึงก็กินผักกินอะไรก็ไปที่มันเล่นขาหมูก็เล่นให้มัน เล่นไอ้ขาหมูเจนี่มันแพงกว่าขาหมูจริงๆอีกนะ แพงไหมเออแล้วปรุงไม่ใช่แต่รูปนั้นรสก็มีกลิ่นก็ใช่โอ้โหนี่เขาเรียกว่าเจ เจตอแหล เออ